สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับท่านสู่รายการ Have a nice day นะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ 22 ธันวาคมนะครับวันนี้มีข่าวเปลี่ยนแปลงเรื่องสนามการแข่งขัน
อืม
นัดชิงชนะเลิศของศึกลีกดิวิชั่น 2 กันนิดหนึ่งนะครับจากการที่ตอนแรกว่าจะไปเตะกันที่สนามของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ค่ะ อือหือ
ซึ่งยืนยันกันเป็นบ้านเป็นหมอว่าเอาที่นี่แน่
ค่ะ
เปลี่ยนแล้ว
อืม
เมื่อวานครับหลังจากมีการประชุมปรากฏว่าทั้งทีม 2 ทีมที่เป็นคู่ชิงชนะเลิศกันระหว่างราชบุรี FC กับนครราชสีมา FC นั้นมีความประสงค์ว่าสนามศุภชลาศัยนั้นเป็นสนามที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
นักเตะก็อยากที่จะลงสนามนี้
อืม
แฟนคลับ
ก็อยากจะ
ก็อยากจะมาเชียร์ที่นี่แล้วนอกจากนั้นยังมีการเตรียมตัวกันเยอะแล้วในการที่จะมาเล่นกันในกรุงเทพมหานครนะครับมีการจองโรงแรมมีการจองที่พักอะไรต่างๆ
<laughs> ค่ะ อืม อื
ทางคุณวิมลกาญจนะก็เลยว่าโอเคในเมื่อทั้งสองทีมเนี่ย
ม ค่ะ
มีความประสงค์ที่จะลงเตะนัดชิงชนะเลิศที่สนามศุภชลาศัยก็จัดให้
อืมอือหือ
นะครับก็มีการจัดให้ก็เลยจะมีการปรับเปลี่ยนกันนะครับสำหรับคู่ชิงชนะเลิศของศึกลีกดิวิชั่น 2ในฤดูกาลนี้ในวันเสาร์นี้แทนที่จะไปเตะกันที่สนามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จะมาเตะกันที่สนามศุภชลาศัยแทน
อืม ค่ะก็
ก็ถือว่ายิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีกันแหละ
แล้วก็คงจะเพียงพอสำหรับกองเชียร์ด้วยนะคะ เพราะว่าทั้งสองทีมนั้นคงจะขนกันมาไม่น้อยเลยทีเดียวอือหือ
ครับ ใช่แต่ครับสนามศุภเนี่ยเป็นสนามที่ใหญ่มาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีๆว่าอาจจะมีการจัดไปอยู่ฝั่ง อัฒจันทร์ด้านคบเพลิงเพราะเวลาจอเราทำข่าวไปเนี่ยก็จะเห็นกองเชียร์เต็มดีกว่าที่จะเห็นแบบสนามว่างเพราะว่ากองเชียร์จะอยู่ฝั่งนี้หมดอะไรประมาณนั้นนะครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอือหืออ่ะ
เอาละครับสำหรับคำที่เป็นคำยอดฮิตของสองทีมในศึกดิวิชั่น 1 คือคำว่าหนีตายหนีตายแล้วก็หนีตายนะครับคำนี้เป็นคำที่ยอดฮิตมากไม่ว่าจะเป็นของนักเตะผู้บริหารทีมหรือแฟนคลับของสองทีมเนี่ยไม่ว่าจะกินจะนอนคำว่าหนีตายเนี่ยจะอยู่ในสมองของเขาตลอดเวลาเลยนะครับก็คือคำนี้ก็คือคำที่อยู่ในทีมของเชียงใหม่
อืม ใคร อือหือ ค่ะ
FC กับบางกอก
อืม
FC นะครับเพราะว่าเป็น2ทีมที่กำลังหนีตายจากการตกชั้นจาก
อืม
ดิวิชั่น 1 ไปสู่ดิวิชั่น 2 นะครับวันนี้ครับเรามีไฮไลท์ของทั้ง2ทีมมามอบให้กับท่านผู้ชมโดยเชียงใหม่ FC เนี่ยลงเตะในบ้านเป็นนัดสุดท้ายด้วยไปชมบรรยากาศกันเลยครับ นี่นะครับเชียงใหม่ FC ครับลงเตะในบ้านเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาล 2011 ครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
โอ้โห
ก็เลยทำให้กองเชียร์กลุ่มหมาเห่าใบตองแห้งเนี่ยจัดงานรวมตัวกันนะครับเพื่อส่งท้ายให้กับทีมครับก่อนที่จะเดินทางออกไปแข่งนอกบ้านใน2นัดสุดท้ายนี่ก็เฮฮากันสนุกสนานนะครับก่อนเกมการแข่งขัน ภายในสนามเชียงใหม่ FC ครับลงพบกับ JW รังสิตครับทีมที่ขึ้นมาจากดิวิชั่น 2 พร้อมกันเมื่อช่วงต้นปีครับ เชียงใหม่ในชุดเสื้อสีน้ำเงินได้ประตูขึ้นนำเร็วนาทีที่ 13 ครับจากการวิ่งชนบอลต้องเรียกว่าวิ่งชนบอลนะของกองหลังชาวญี่ปุ่นครับคามิยากิคิโนมุระครับให้เชียงใหม่ขึ้นนำเร็ว1-0ครับ
อืม
นัดนี้โค้ชชัยยงยังคุมทีมอยู่ข้างสนามนะครับ ช่วงทดเวลาของครึ่งแรกครับเชียงใหม่ได้ประตูที่2ครับจากการที่ชนะพลนั้นเปิดฟรีคิกมาแล้วเป็นคิมิยากิวิ่งสอดขึ้นมาครับยิงบอลเข้าประตูให้เชียงใหม่นำ 2-0 ในครึ่งแรกครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันของคิมิยากิจริงๆนะครับ ครึ่งหลังครับทีม JW รังสิตครับมีโอกาสได้ประตูครับอิทธิพลจันแปลงเงินเปิดบอลให้กับอำนาจทรงรำครับไขว้ขายิงบอลเข้าประตูไปแล้วนะครับแต่ว่านิรุตเรืองศรีชาติผู้ช่วยผู้ตัดสินบอกว่าลูกนี้เป็นลูกล้ำหน้าครับอดได้ประตูตีตื้นนะครับสรังศรีเดิดครับมีการยิงให้มีเชียงใหม่หนีห่างแต่ว่าวรพจน์สบายจิตปัดไว้ได้จบเกมครับเป็นเชียงใหม่ FC ชนะไป2-0ครับมีโอกาสต่อลมหายใจอีกเฮือกหนึ่งครับ
แฟนบอลรักคิมิยากิมาก
だから君もみんな応援して
ขอบคุณมากครับ
ยังอยู่ต่อกับเชียงใหม่ไหม
<laughs> ยังมีอยู่ครับ อยู่ดิวิชั่น1ดิวิชั่น1แฟนบอลทุกคนขอบคุณมากครับ to เชียร์เชียงใหม่ FC and โอเค ทำงานได้
ปีหน้าเนี่ยนะครับ ถ้าเราอยู่ดี2ก็ไม่ต้องพูดถึง นะครับเราก็ต้องไต่เต้าขึ้นมาใหม่ดี1แต่ถ้าอยู่ดี1ทุกรูปแบบ ถ้าผมเตรียมตัวตั้งแต่เลข1นะครับ ผมจะนำเข้าไทยลีกให้ได้
ส่วนเรื่องของโค้ชชัยยงว่าจะคุมทีมต่อไปหรือไม่นั้นนะครับดร.อุดรพันธ์ก็บอกว่าแล้วแต่การตัดสินใจของโค้ชชัยยงขำเปี่ยมเองครับ
เราทำงานเราไม่นิยมเปลี่ยนโค้ชอยู่แล้วนี่พูดตรงๆนะฮะ ก็อยู่ที่เขานะครับว่าจะอยู่ได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาอาจจะติดราชการ นะครับแต่ว่าถ้าเขาบอกอยู่ ก็ไม่มีปัญหาผมเชื่อว่าปีหน้าถ้าโค้ชยงยังอยู่ เราก็สามารถที่จะเลื่อนชั้นมีโอกาสนะครับ แต่ประการแรกคือพวกเราต้องมาช่วยกันหานักฟุตบอลนะครับไม่ใช่เหมือนปีที่แล้วมากัน 60-70 คน ไม่รู้ไปเอาอะไรไว้ก็ไม่รู้นะครับก็เลยเหนื่อยเลย นะ
ไม่รู้ว่าฝากไปถึงใครหรือเปล่านะสำหรับดร.อุดรพันธ์จันทโรจน์ประธานสโมสรเชียงใหม่
อย่างดี
FC แต่ก็ถือว่าเป็นปัญหาหลักสำคัญของเชียงใหม่ตั้งแต่ต้นฤดูกาลที่นักเตะของเขาเนี่ย
ค่ะอือฮึ
ไม่สามารถที่จะเค้นฟอร์มเด็ดหรือว่ามีนักเตะตัวหลักที่จะคอย ช่วยทีมไม่ว่าจะเป็นกองหลังกองกลางหรือศูนย์หน้าที่จะ พึ่งพาได้ในยามคับขันนะครับส่วนโค้ชชัยยงขำเปี่ยมนั้นก็อาจจะนะครับอาจจะตัดสินใจอยู่กับเชียงใหม่
ค่ะ อือฮึ อืม
FC ต่อไปเราคงจะมีคำสัมภาษณ์ของเขามาในรายการในช่วงวันสองวันนี้แหละครับว่ารู้สึกยังไง
ก็ต้องไปแกะใจของโค้ชชัยยงมาดูซิว่าอยากจะอยู่กับเชียงใหม่อยากจะพาเชียงใหม่
ใช่
อยู่ตรงไหน
ครับ
นะคะอือฮึ
แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำให้เชียงใหม่ FC รอดพ้นได้เพราะว่าตอนนี้เหลืออีก2นัดเท่านั้นเองแล้วคะแนนนะโอ้โหแบบตามเขาเยอะมาก
อืม
ตอนนี้รอปฏิหารอย่างเดียวเพราะว่านอกจากเชียงใหม่จะต้องการเก็บ6คะแนนเต็มใน2นัดสุดท้ายได้แล้วเนี่ยยังต้องภาวนาให้ทีมที่อยู่เหนือเขาเนี่ยพลาดด้วย
อืม ค่ะอือฮึ
แล้วพลาดต้องพลาดทุกนัดที่เหลือของเขาเพราะงั้นยากครับที่จะอยู่รอดได้แต่ก็เป็นกำลังใจให้แล้วนอกจากนั้นนักเตะเชียงใหม่หลายคนนะครับก็ต้อง
อือฮึ
ย้ายออกจากทีมด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยย้ายกลับต้นสังกัดอย่างนักเตะกลุ่มที่มาจากอาร์มี่ยูไนเต็ดก็ต้องกลับต้นสังกัดหรือบางคนที่โชว์ผลงานเข้าตาก็โดนทีมอื่นที่สนใจซื้อตัวไปก็ต้องเป็นงานที่หนักนะครับ
ค่ะ อืม อืม อืมค่ะและอีกทีมหนึ่งนะคะก็คือทีมกระทิงเหล็กบางกอก FC นะคะก็ต้องหนีตกชั้นเหมือนกันนะคะแต่ดูเหมือนว่าช่วงท้ายๆเนี่ยมาถูกทาง
ครับ
นะคะ <laughs> รู้สึกว่าจะทำได้ดีนะคะ โดยนัดที่ 30 นี้นะคะ เปิดบ้านพบกับ BBCU เสือสามย่านนะคะ ซึ่ง BBCU เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นนัดสำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเก็บ
อืม
3 แต้มตรงนี้ได้เนี่ยเขาจะขึ้นไทยพรีเมียร์ลีกทันทีเลยนะคะแต่ดูเหมือนว่านัดนั้นไม่ใช่วันของ
อืม ครับ
BBCU
ครับ
นะคะ จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยนะคะ วันนั้นนะคะก็กองเชียร์ของกระทิงเหล็กค่ะ ส่งเสียงกันเสียงแหบเสียงแห้งทีเดียวนะคะ เพราะว่าทีมรักนั้นยิงไม่หยุดเลยค่ะ ก็เริ่มจากประตูแรกนะคะ เป็นประตูของจอมตีลังกาซามูเอลควาคูค่ะ ยิงประตูแรกได้ในนาทีที่ 10 นะคะ แล้วดูนี่ค่ะ น่าจะชวนซิโก้เกียรติศักดิ์ออกมาตีลังกาด้วยนะคะ ไม่กี่นาทีต่อมานะคะโจเซฟไทเลอร์ค่ะ ก็ทำประตูที่ 2 ให้บางกอก FC นั้น ขึ้นนำเป็น 2 ประตูต่อ 0 แล้วดูท่าดีใจ
แหมท่าดีใจน่ารัก
ดูขี้ขู่จริงๆนะ <laughs> เกมนี้นะคะ แม้ว่า BBCU จะยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่เข้าค่ะดูเนี่ยค่ะ ยิง 3 ครั้งก็ยังไม่เข้าเลยนะคะ แต่ว่าช่วงท้ายครึ่งแรกค่ะ เสือสามย่านก็ได้ประตูตีไข่แตกจากชุกซูมานะคะ แต่ว่ากระทิงเหล็กก็ยิงเพิ่มอีก1ประตูเหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นประตูของโจเซฟไทเลอร์นะคะ ซึ่งเขายิงได้ 2 ประตูแล้วนะคะในนัดนี้ค่ะ ก็ทำให้บางกอก FC นั้นขึ้นนำเป็น 3 ประตูต่อ 1 ค่ะ ครึ่งหลังค่ะเจ้าบ้านก็ส่งลีทุกลงมาป่วนทีมเยือนนะคะ แล้วก็ลีทุกนี่แหละค่ะ ก็ได้ยิงประตูสุดท้ายในช่วงทดเวลาทำให้บางกอก FC มีฮึดที่จะลุ้นอยู่รอดในดิวิชั่น 1 ต่อไปนะคะเขาบอกว่าเกมนี้นะคะต้องยกให้กับคนคนนี้ค่ะ บายูกรผู้รักษาประตูของบางกอก FC นะคะแล้วดูนะคะแกคงอึดอัดมาตลอด
ครับ
90 นาทีแกมาเต้นปลดปล่อยหลังจากจบเกมค่ะไม่เคยเห็นแกเต้นอย่างนี้เลยนะนี่เป็นครั้งแรกเลยจริงๆค่ะ
ครับ
ก็อาจารย์ทองสุขก็ยังบอกว่ามันยังไม่รอดพ้นซะทีเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะต้องลุ้นต่อไป คือต้องพยายามเก็บคะแนนให้ได้ต่อไป
ครับก็ประกาศแล้วว่าถ้ารอดพ้นจากการตกชั้นได้ก็จะอัดฉีดให้กับนักเตะแล้วก็ทีมงานนี่ล้านกว่าบาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับทีมบางกอก
1 ล้าน นะคะ
FC
ค่ะ
ก็ต้องติดตามดูนะครับว่าทีมไหนนั้นจะตกชั้นแน่ๆก็คือไทยฮอนด้ากับอาร์แบกไปแล้ว
อื
อีก2ทีมก็ต้องเนี่ยครับดูเชียงใหม่สมุทรปราการศุลกากรหรือว่าจะเป็นจันทบุรีหรือว่าบางกอก FC หรือว่า JW รังสิตนะครับ
ค่ะ
นัดเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าเป็นนัดที่สำคัญสำหรับหลายๆทีมเหมือนกัน FC ภูเก็ต นะฮะแพ้กับสุพรรณบุรีซึ่งกำลังหนีการตกชั้นเหมือนกัน0-1
โอ้
Air Force นะครับซึ่งใกล้ๆอยู่ในตารางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเนี่ยเอาชนะราชประชา FC Thailand ไป1-0นะครับ
ค่ะ
เอาครับวันนี้ก่อนที่จะจบเรามีบรรยากาศของทีมกัฟสระบุรี FC ครับมาสวัสดีปีใหม่กับทีมงาน
อืม
Have a nice day ครับก็เมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนนะครับสโมสรกัฟสระบุรี
ค่ะ
FC ครับนำทีมโดยคุณจรัญจึงยิ่งเรืองรุ่งนะครับประธานบริษัทสระบุรี FC แล้วก็คุณเชนครับธีรรัตน์จึงยิ่งเรืองรุ่งครับผู้จัดการทีมก็พร้อมแกนนำแฟนคลับครับก็เดินทางมาสวัสดีปีใหม่กับทีม Have a nice day นะครับ ก็บอกว่าปีหน้าเนี่ยโอ้โหงบประมาณ ต้องการมากกว่าปีนี้นะครับซึ่งทางกัฟก็รับปากว่าจะยังเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับทีมต่อไปนะครับเราก็มอบปฏิทินของ
อืม ค่ะ ข่าวของช่อง 3นะคะ
ข่าวช่อง 3นะครับให้กับทีมสโมสรกัฟสระบุรี FC นอกจากนั้นครับทีมสมุทรปราการยูไนเต็ดนะครับนำทีมโดยคุณกอล์ฟนะครับก็มา สวัสดีปีใหม่กับทีมงาน Have a nice day ด้วยนอกจากนั้นแฟนคลับเขาก็มีกิจกรรมดีๆสำหรับช่วงปีใหม่นะมีการมอบเสื้อทีมของแต่ละทีมเนี่ย ให้กับอีกทีมหนึ่งเพื่อที่จะไปเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับ
กองเชียร์
แฟนคลับของอีกทีมหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีและน่าสนใจนะมีลายเซ็นมีอะไรต่างๆของประธานสโมสรสมุทรปราการยูไนเต็ดด้วยก็ถือเป็น2ทีมที่น่าติดตามของลีกดิวิชั่น2กับลีกดิวิชั่น1นะครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ คิดถึงเราแล้วก็มาสวัสดีปีใหม่กับเรานะคะเราก็อยากจะสวัสดีปีใหม่กับทุกๆทีมแหละนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะภาพปิดท้ายวันนี้นะคะเขาเรียกว่าประตูยิงประตู
<laughs> ครับ ครับ ครับโหเสียฟอร์มเหมือนกัน
ก็คือประตูของทีมศรีราชานั่นเองนะคะเราสองคนลาตรงนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ